ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะเริ่มเทปูนแล้วนะเทปูนลานหน้า shop ที่เราขยายครับก็คือ เป็นได้ทั้งที่ทำงานแล้วก็เป็นได้ทั้งสนามรถ drift ด้วยครับนะเราจะมีรถ drift เป็นลานสนามส่วนตัวละ เนี่ยกำลังจะเทแล้วครับนี่ นี่ครับ ก็กำลังพรมน้ำครับแล้วก็ จะเอาปูนลงละ วันนี้ก็จะขอนอกเรื่องรถสร้างนิดนึงครับก็มาเป็นแนวปูนบ้าง นี่ครับ งานนี้ก็ต้องยกให้ช่างฝีมือครับ เพราะว่าเราไม่ถนัดเลย นี่เราก็ทำ เขาเรียกว่าอะไรอะทางขึ้นฮะ เพราะว่าที่มันต่างระดับ
เต็มเลยอะไรไปเลย
อันนี้ทางขึ้นของรถเราก็ จะวางเทเป็นแนวยาวไปเลยครับนี่ครับที่มันต่างระดับนะ นี่ครับตอนนี้ก็เทมาได้ครึ่งแล้วครับครึ่งฝาแล้วด้วยครับ นี่ครับอีกไม่นานก็จะเสร็จแล้ว ใกล้แล้วครับสนามดริฟต์ของเรา พอเทแล้วก็ถือว่าฟางเลยเหมือนกันนะครับนี่ ก็เอาไว้แบบ ที่ทำงานด้วยครับเป็นทั้งที่ทำงานแล้วก็เป็นทั้งสนามดริฟต์ครับ จะพยายามไม่เอาของอะไรไปวางมากครับ แต่ก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่ง ครับ ในร้านของเราตอนนี้ก็จะมีค้อนทอด้วยนะครับเป็นค้อนของทอครับนี่ฮะ ก็ฉาบปูนลงไปเลยครับ เอาไว้ดิฟเป็นโดนัทครับ <laughs> ก็ไม่ใช่อะไรครับตรงนี้จะเป็นที่อุดรูน้ำครับเพราะว่าใต้ค้อนเนี้ยจะเป็นท่อบาดาลครับซึ่งเรา ไม่ได้เอาปูนทับ ผมทำฝาปิดไว้ครับก็เลยอันนี้ เอาค้อนทับไว้ ก็จะประมาณนี้ครับไม่ใช่ค้อนทอตะการใดครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการ โรยปูนนะอันนี้เขาโรยทำไมนะพี่ น่าโรยขัดมันครับนี่เตรียมจะขัดมันแล้ว ครับ นี่ครับแห้งแล้วก็ขัดมัน เป็นวิธีการของ การขัดมัน นี่ครับ ก็ใกล้จะจบพิธีแล้วครับ นี่ครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนขัดมันแล้วครับ อันนี้ขัดมันรอบแรกครับแต่ว่าเราจะขัดสัก2รอบก็พอครับไม่ต้องลื่นมาก ส่วนตรงนี้ทางขึ้นเราก็ขัดหยาบไปครับ โอเคครับเดี๋ยวก็มาดูกันตอนเสร็จกันอีกทีดีกว่าครับ นี่ครับมีรอยเท้าแมวด้วยครับน้อยๆหน่อยไหมเท้าแมว <laughs> พอหมาเรานั่งเฝ้ายังไม่ให้ขึ้นเลย แต่แมวห้ามไม่ได้ครับ นี่ครับตอนนี้ก็ขัดมันเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับ นี่ครับก็ แต่ก็ว่ายังไม่แห้งดีนะครับช่างบอกว่าเซตตัวคืนหนึ่ง นี่ครับ แป๊บเดียวครับหมามันเข้าครับเปิดแป๊บเดียวเป็นลายหมดเลย ไปเลยมิซิก นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ลานดิฟของเรา ก็ถือว่า ก็พอเล่นได้ในระดับหนึ่งครับ นี่ครับอาจจะไม่ได้ใช้ความเร็วอะไรมากครับ ก็เป็นทั้งพื้นที่ทำงานครับแล้วก็เป็นลานดิฟด้วย หลักๆก็ไว้ทำงานครับ นี่ครับจะประมาณนี้เลยครับแล้วเดี๋ยวก็มาดำเนินการ ทำงานรถกันต่อที่ค้างไว้ครับ นี่ครับ ครับก็เดี๋ยว ทำรถดิฟเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวก็จะมาลองกันให้ดูอีกทีครับกับสนามนี้นะสนามรถดิฟส่วนตัว แล้วก็เดี๋ยว งานลูกค้าที่ค้างๆไว้เดี๋ยวจะรีบเร่งให้ทุกคันเลยครับ อดใจรออีกหน่อยครับ จะไม่ทิ้งหายไปไหนครับจะเร่งให้ทุกคันแล้วก็ด้วยงานคุณภาพครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับเป็นคลิป น่าจะนอกเรื่องนิดนึงครับไม่เกี่ยวกับรถสร้างเลย ครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปครับ